เงยหน้ามาแล้วมาด่ากูเชี่ยเนี่ย
ภาพมันเหมือนภาพแบบกราฟิกแบบไปนั่นนะ ภาพมันเป็นเป็นภาพแบบภาพแบบภาพแบบภาพความจริงอะ มันแบบ ภาพไอ้นี่ภาพจินตนาการ แล้วถ่าย มันไม่ไหวแล้วล่ะ เปิดไม่ได้ มันจะรันเอง รัน พักก็ถ่ายได้ รันไม่ได้ ถ่ายแค่ เราต้องรัน เบาเยอะ
อะไร
น่ารักมาก
เอ๊ะเด็กเขาเต็มที่อะเอง
ขำอะไรกัน
ขำได้ว่ะ
ดุยว่ะ
มันบอกมาด้วยไหม
เขาสงสัยว่าเราขำอะไร
เราวะเฮ้ย
เสร็จกูแน่เลยวะมึงตายแม่งหมดเลยละตัว
เอ็งจะไปซูมได้ไง
สูมเด็กหน่อยเด็กหา มันจะตายแล้วอีวาจะตาย เป็นไง มันไม่พอเด็กมันกว้างเกินไปสูมถอยมาแล้ว ฮะเสียงนรกด้วยเหรอ
เห็นหน้าวาวโคตรฟิน
เอาเฮ้ย
ใครก็ได้นะให้มากินหน่อย ใครหลัง
เหี้ยเด็กคนสั่งหวังมาใครวะ
อืม
อ้าวขอบคุณครับสีชมพูจบไปแล้วนะครับ ยกอันนี้ไม่ให้บ้างดิ สวยสดงดงามนะครับ